ฝนเริ่มเอื้อนแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนเริ่มซาแล้วเริ่มบ่ตก แต่กะท้องฟ้าเป็นน้ำก็ลงเม็ดไปปล่อยอยู่ ลงแบบว่า เป็นละอองเนาะ ละอองปล่อยๆ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเหรอลูก ฮะ ฉี่เสร็จแล้ว โอ้ย เดี๋ยวฉี่เสร็จแล้วแม่ว่าจะไปถ่ายคลิป มาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน พอหลังจากฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ มาทางนี้แล้วมาทางอันต้นเพกาเตี้ยเพิ่น น้ำเต็ม เต็ม แล้วก็เต็มน้ำ อึงเลิงเลย เต็มเมิดนี่พี่น้อง ตรงนี้ก็เต็ม ฮายอนเนาะ ฮายอน วันไหนก็ถ่ายแต่ฮายอนนี่แหละ ให้ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ ดูเนาะ ก็ฮายอนมันทนถวยอยู่คนเดียว ส้มโอ เพกา ท้องฟ้ายังเป็นน้ำอยู่เลย สิตกอีกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ลงเม็ดไปปล่อยอยู่นะ นั่น ลงเม็ดหยุมหยิมหยุมหยิมอยู่ ก็สิมาออกมาถ่ายคลิป ตอนแรกเดินตามแจ๋วมา พอดีแจ๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว แจ๋วเข้าบ้านแล้ว แจ๋วเสร็จภารกิจก็เดินเข้าบ้าน ตกใส่ออกเข้าพรรษานี่ละ โอ้ย โอ้ ถั่วฝักยาวไม่ค่อยออก แต่แตงออกเยอะ โอ้ย จะต้องขยายออกจากหากระถางใหม่มาใส่ครับ ถั่วฝักยาว พริกเพิกล้มระเนระนาดหมด แคเตี้ย แคไม่เตี้ย ฮายอนเนาะ ดูสะระแหน่แม่นี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย เราจะไปหาอะไรมาเทินขึ้นมันสูงๆ หน่อย ฮายอน จะทำผักสวนครัวก็ไม่รู้จะสู้ไก่ได้ไหม หญ้าก็ออกดีดี ต้นมะเขือเทศ นี่ผักหอมใหญ่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ